สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่เขามารับชมช่องจ่าสายฟ้า ครับสำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับก็ตรงกับเช้าๆวันที่เจ็ดเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะพี่น้องครับอ่าตรงกับเช้าๆครับบัดนี้บรรยากาศดีครับอ่าจ่าสายฟ้าก็จะพาพี่พาน้องครับไปย่างเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคาควายนะครับเนาะอาจารย์สายฟ้าก็บ่มีอีหยัง มากมายคือเก่าครับพี่น้องก็จะได้พาพี่พาน้องในย่างเบิ่งย่างชมย่างสอบถามกันเลยครับอ่ะไปกันเลยครับผม อ่ะไปเบิ่งตัวแรกกันเลยครับ อ่านี่ครับสวัสดีครับ ได้มาตัวเนาะมื้อนี้ สามเนาะ ตัวแรกนี่ ควายเถิกหรือควายแม่เนาะนี่ ควายผู้ลูกพ่อใดครับ ฟังแปดเลี้ยว ควายจักเดือนครับ เข้าขวบเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ ครับร้อยสามสิบห้าลูกฟังแปดเลี้ยวเด้อพี่น้องเด้อครับตัวแรกนี่เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ เจ็ดสิบห้าเนาะครับเออเปิดเพิ่นเปิดไว้สำหรับตัวแรกเนาะครับเปิด ไปที่เจ็ดสิบห้าครับพี่น้องครับเนี่ยนะเนี่ย ครับเบิ้งเนี่ยครับเบิ้งกล้วยเบิ้งทางถ่ายมันนำครับ ถ่ายเต็มหารถกลับมาก็รถ อ่ะ ครับเดี๋ยวจะไปเบิ้ง ตัวสองนี่ก็จะเป็น ตัวสอง ควายแม่เนาะตัวสองควายแม่ จักเดือนครับเนี่ย ลูกเก่าเจริญ สิบห้าเดือนควายแม่ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ ร้อยสามสิบเจ็ดนะพี่น้องเด้อสำหรับแม่สาวหน่อยตัวนี้ครับลูกเก่าเจริญ ครับนี่เบิ้งเอวเบิ้งสวดส่งเพิ่นครับเบิ้งคักๆเลย ครับอ่า ตัวแม่เพิ่นนี่ต้น แม่สาวหน่อยนี่เปิดไว้ที่ เปิดไว้ที่หกสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อครับสองไว้สองตัวนี้ใบหลอดครบเนาะ ครับอ่าไปเบิ้ง ตัวพุ่นบ่ แม่แม่แม่สาวลูกเบิ้มครับ จักเดือนครับตัวลูกเบิ้มนี่ ต้นขวบเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ ร้อยสามสิบสามเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ นี่ครับ แม่สาว หน่อยอีกโตครับ นี่ครับเบิ้ง นี่ครับ ครับเปิดไว้ที่ราคาไหน สี่สิบห้าเนาะ ครับอ้าวควายงามสามตัวนี้ฝากเบอร์โทรเนี่ยบัตรนี่ ศูนย์เก้าสี่ ห้าสามเก้า สี่สี่สี่ห้าครับผมมันมันครับ อืม เอา พี่น้อง นี่เด้อ สามตัว งามนี่ครับ นี่พี่น้อง อ้าว สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับได้ไหมตัวละมือนี่
ได้สองครับผม
สองนี่วะ
ครับผม
อันต้นแรกนี่
ตัวนี้เป็นตัวแม่สาวน้อยครับอายุประมาณสิบหกเดือน
สิบหกเดือน
ครับผม
ลูกลูกพ่อไหนครับ
ลูกนี่พ่อเนี่ยชัดครับ
โอ้ลูกพ่อแน่ชัดเนาะ
ครับผมน่าจะเป็นพ่อกลมเลยล่ะ
พ่อกลมเนาะ
ตาแต้มแก้มจ้ำกับพ่ออ้อมเพิ่นพุ่งน้องเพิ่นมีกำไรขาเพิ่นได้ครับ
ครับ ครับโอ้ชัดเจนอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
ผลเพิ่นดี
โอ้
ยังเย็ก
โอ้โอ้มีอย่างเนาะเออ
โอ้ยจักเป็นหยังเลย
โอ้โอ้ช่วยต้นกัน พี่น้อง <laughs> โอ้ สูงอยู่เท่าไหร่วะ
สูงอยู่ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับผม
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอ้โอ้พี่น้องเอ้ย อุบัติเหตุในสนามเนาะ ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยืนยืนลูกพ่อพ่อเจ้าเตือน
เออเปิดไว้ที่
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับผม
อ่าควายตัวนี้เปิดไว้ที่สอง
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ครับ
เอกลักษณ์ชัดเจนผลเป็นเนียนสีดีหางใหญ่ครับ
ครับ ครับผม อีกครั้งเปิดไปที่
นมดีสีเต้า ครับผม
เออ ชัดเจนเนาะประกันทุกสิ่งทุกอย่าง
สถานรับประกันตำนี้ครับผมเชี่ยใหม่รอบตัว
ครับส่งฟรีราคาต่อรองได้
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลราคายังต่อรองได้อีกครับผม
ครับผมเอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าเก้าสอนมุกดาหารคือเก่าครับผม
ครับผมมันมันครับหอยสอน
แล้วก็เป็นตัวผู้ลูกเจ้าสั้นครับตัวนั้น
ต้นนี้บ่
ครับผม
ลูกเจ้าสั้นเนาะ
อายุสิบหกเดือนคือกันครับ
สิบหกเดือนสูงเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าคือกันครับผม
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะลูกเจ้าสั้นเนาะ
มันมาน้ำกันครับ
มาน้ำกันเออเปิดไว้ที่ราคาไหนตัวนี้
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยคือกันครับผม
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกันครับผม
อ่าครับผม
เลือกได้ตัวผู้ตัวแม่หรือจะประกบคู่กับถือก็อีกครับผม
ครับผมมันมันครับ เอา เอา เบิ้ง อ่าเบิ้งค่อยเถอะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับลูกพ่อไหนเนาะนี่
ต้นมะนาวครับ
เปิดจักเดือนครับ
ปีสามเดือน
ปีสามเดือนสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่ ร้อยสามสิบกว่าเนาะ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ สี่สิบเก้าอ่าเปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า สามหนึ่งเจ็ดห้าราคาเขายังต่อรองได้เนาะครับเนาะ ครับผมมันนั้นครับ โอ้กล้วยงัวทางบุญยังบ่ท่าน
ถ้าสงบ
บ่ท่านสงบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้พุ่น กล้วยกับพ่อกล้วยบาทนี่ เตือนไปเบิด อ่ะ อ่ะ
ทำกล้วยวะ
ยังยางบ่ทันใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าควายไอ้งัวตื่นตื่นแบบนี้อยู่ สวัสดีครับคุณแม่ ครับ แม่ลูกบ่ แม่ลูกลูกแม่ แม่ได้ลูกไม่ตัวแล้ว
ว่ามันสองตัวนี่บ่จ้า
ในท้องมีอีกบ่
บ่ทันได้มีจ้ะ
บ่ทันมีเนาะแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ แม่ได้ลูกมาสองตัวสูงอยู่ใดได้บ้านสูงบ่
นี่ละตัวที่สองติดอยู่นี่ จากอันบ่จัก
อืมเปิดไว้ที่ราคาไหน เปิดไว้ที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อฝากเบอร์โทรแน่บาทนี่ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสอง สี่สามห้าสอง ครับโอ้มันมันครับ เออสงบไปนอทางผลแล้วพี่น้องเอ้ย อืมอืมเอา
ก็แล้วไอ้
เล็กน้อยลูกพ่อได้เนาะครับ
ลูกบักสั้นจ้ะ
ลูกเจ้าสั้นนะครับเนาะ เพื่อได้จักเดือนครับ
แปดเดือนเลยจ้ะ
แปดเดือนสูงอยู่เท่าไหร่
อืมบ้านในวัดจ้ะ
บ่ได้พันในวัดเนาะ เจ้าสั้นเป็นบ่ทันได้วัดไว้เด้อ นี่ครับเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สองหมื่นสองจ้ะ
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สองหมื่นสองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับควายงามตัวนี้เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าสี่เก้าแปดจ้ะ
ห้าสี่เก้าแปดครับมันมันครับ อ่า สวัสดีครับมาเบิ่งข้างกันนี่ บ่าวหน่อยหรือสาวหน่อยนอนี่
น้อยครับ
สาวหน่อยลูกพ่อไดครับ
เจริญครับ
ลูกเก้าเจริญครับ จักเดือนพ่อ เก้าเดือน นี่แล้วพี่น้องสูงอยู่ไรเดี๋ยวไปวัดสูงวะพ่อ เดี๋ยววัดสูงไหมวะ ร้อยเก้าสามนะครับเนาะเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ เปิดไว้ที่สามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับควายตัวนี้ครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าสี่
หกเจ็ดเก้าสี่ครับผมมันเหมือนครับ อ้าว แม่สาวหรือแม่ลูกครับ
แม่สาวครับ
แม่แม่สาว บ่ท่านสมบ่ท่านในลูกเนาะ
เก้าเดือน
เก้าเดือนครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับควายสาวตัวนี้ เปิดไว้ที่ราคาไหน
เก้าครับ
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สี่หมื่นเก้าเด้อพี่น้อง นี่ครับ เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สี่หมื่นเก้า อ่าครับ ฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผมราคาเขาต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
ครับตอนนั้นมานำกันบ่ บ่เนาะ เบิ้ง สวัสดีครับเธอด้วยนี่ลูกพ่อใดเนาะครับนี่ พ่อเบิ่มเนาะค่อยได้จักเดือนครับ สิบสี่เดือนสูงอยู่เท่าไหร่
ร้อยสามสิบสองครับ
สูงได้สามสิบสองเนาะใบหลอดเขามีเนาะครับเปิดไว้ที่ราคา
สามหมื่นห้า
สามสิบห้าได้พี่น้องเด้อราคาพอฟังที่สามหมื่นห้าอ่ามานำกันบ่
ครับผม
มานำกันตัวนั้นเนี่ยเท้าหน่อยบ่ ตัวถึงตัวตัวแม่
แม่จ้ะ
ตัวแม่เนาะลูกพ่อไหนครับ
ลูกผมพันล้าน
เบิ้ลคือกันสูงอยู่เท่าไหร่นี่
สูงร้อยยี่สิบสามจ้ะ
ร้อยยี่สิบสามเนาะเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สามหมื่นเก้าพันค่ะ
สามหมื่นเก้าพันนะครับเนาะสำหรับกล้วยงามสองตัวนี้อ่าบอกเรื่องเบอร์โทรให้พี่น้องเราฟังนะครับ ฝากเบอร์โทร
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสามหกครับผม อ้าวสวัสดีคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ครับโอ้
กล้วยแม่ลูกมากครับ
แม่ลูกเนาะครับเนาะ นี่เด้อกล้วยครับพ่อพ่อเพิ่นแม่ลูกเนาะแม่ลูกลูกแม่ลูกพ่อใด
นี่นะครับ
ลูกพ่อใด
สามสิบแปดแม่มัน
แม่สูงร้อยสามสิบแปด ได้ลูกไหมตัวแล้ว
ลูกคนสองตัวตัวนี้ก็ตัวพ่อห่างตัวให้พอพันอยู่บ้าน
โอ้ครับในท้องว่างเนาะ
มันอาจจะว่างละ
อาจสิว่างเนาะต้นต้นลูกเนี่ยจักเดือนเราตัวลูกนี่ตัวนี้ บ่ได้ อ๋อ ครับแม่ลูกลูกแม่เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
ไปเพราะว่าสี่หมื่นครับสามหมื่นแปดพันห้า
โอ้ซื้อพี่น้องเอ้ย ซื้อสองอาจรุ่นสามเอีกยังบ่ทันตรวจเนาะ ที่ราคาสามหมื่น แปดพันห้าร้อยพี่น้องเอ้ย
ราคาราคาราคาตั้งต้นไว้
ครับราคาตั้งต้นเนาะ ต่อรองอาจจะลดลงอีก
อาจจะลงรถอีก
ครับผมอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยคุณพ่อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสี่สอง
สามสี่สอง
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดครับผมขอบคุณครับมันหมันครับ อ้าว เบิ่ง สวัสดีครับแม่ขาวหรือแม่ทองแม่ทองพ่อพ่อ
บ่ครับบ่ทองเลย
บ่ทองบ่ทองเนาะได้ลูกไหมตัวละ
ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ท่านได้ลูกมาตัวหนึ่งอยู่ นี่ครับ เปิดไว้ที่ราคาไหน
เปิดไปราคาอยากได้สามหมื่นครับ
สามหมื่นเนาะ
ครับ
ครับอ่าฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
สี่ห้าศูนย์สามครับ
สี่ห้าศูนย์สามครับครับผมมันมันครับพ่อ
ครับครับ
โอ้เอา พี่น้องมาเบิ่งชุดนี้งามๆทั้งสามเลยบ่ ตัวใดเป็นลูกตัวใด ลูก
กูเลยครับ
ท้องลูกตัวนี้ทั้งคู่เลยเนาะ
แม่นครับ
พ่อเดียวกัน พ่อใด
อันพ่อนี่บ่ฮู้ครับ
อ๋อบอกโมโหเนาะแม่เพิ่นได้ลูกสองสองตัวนี่บ่
แม่ครับตัวที่สามในสอง
มี ตัวที่สามในท้อง ตัวสามนี่ผสมพ่อใดไปครับ
ลูกท้องสินโต
เบิ่ง โอ้งามเลยพี่น้องเด้อสำหรับกล้วยชุดนี้ ครับ แม่สูงอยู่ไหน
ร้อยสี่สิบสามครับ
ครับ แม่สูงอยู่ร้อยสี่สิบสามพี่น้องเอ้ย
โตโยกุโลหกหมื่นเจ็ดพัน
สามตัวหกหมื่นเจ็ดพันเออพี่น้อง ราคาพอฟังเด้อสามตัวสำหรับกล้วย ตัวนี้ครับ หกหมื่นเจ็ดพันเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ศูนย์เก้าแปดหก
ศูนย์เก้าแปดหกครับผมมันมันครับ โอ้กล้วยมาลงแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ อ่าได้มาตัวมาได้มาหลายตัวมือนี่
มือนี้ได้มาหลายตัวแล้วพี่แบบปิดไปเนี่ยแล้วครับ
อ๋อแม่ลูกป่ะดิ
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ แม่ลูกพี่แม่ลูก
แม่ลูกเอาพี่น้องเบิ่งงามๆนี่ครับแม่ลูกแม่ลูกลูกแม่ลูกลูกเถิก
ลูกตัวผู้พี่
ลูกตัวผู้ลูกพ่อได้เนาะครับนี่
ลูก พอของฝูงนี่แหละพี่
หัวเขาฝูงเนาะโอ้ลูกเพิ่น
ครับแม่ลูกแรก
ลูกเพิ่นคืองามเด้อ
ลูกลูกตัวดีเถอะพี่ครับ
ครับลูกงามเลยพี่น้องเด้อแม่ได้ลูกไม่โตครับ
แม่ลูกแรกลูกแรกพี่
ลูกแรกท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับ
แม่สูงอยู่เท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบสองที่สามครับ
พี่น้องเอ้ยร้อยสี่สิบสองถือว่าเป็นกล้วย แม่ที่ใหญ่อยู่เด้ออ่าแม่ลูกลูกเถิกเปิดไว้ที่ราคาไหน
สี่หมื่นเก้าครับ
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าไอชุดนั้นแม่นปะ
แม่แม่แม่พี่
เอาเดี๋ยวสิ ยังเบิ้งอีก
อันนี้ตัวนี้ปิดให้ได้แล้วล่ะ
อ๋อปิดเราปิดเลย
ปิดไปสามหมื่นกว่า
สามหมื่นโอ้พอ
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มเอกสารครบเนาะปิดไปแล้วเด้อตัวนั้นเอ้า เออเบิ้งเบิ้ง วัดกันอยู่ คนเดียว
สี่หมื่นกว่าพี่
นี่เท่าไหร่
ห้องไว้ที่สิบเก้า
มามาสื่อเขาจะเชื่อได้เชื่อแขกนี่ให้
ก็
ลูกพ่อไหนครับนี่
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มเออคืองามเนี่ยหลังตรงทีรีเลย
ครับหลังตรงหลังไงครับ
ครับหลังตรงทีรีเลยพี่น้องแข้งขาใหญ่นะพี่น้องเด้อสำหรับควายตัวนี้ถือว่างามในสายตาผมถือว่างามเลยล่ะ
อัตลักษณ์ เขา
ครับ ควายจักเดือน
ไว้สี่ต้นขวบครับ
ต้นขวบเนาะสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่ความสูง
สูงร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ ไปเลี้ยงเป็นสายพัฒนาเขาได้เลย
เพิ่งดากเพิ่งยังเลยดากง่ายดีพี่
ครับ ดากใหญ่หลังตรงเที่ยงที่รี่ครับ
ครับเป็นพอพันได้เลยครับ
ครับเนี่ยเปิดไว้ที่ราคาไหน
สามหมื่นเก้าพี่
อ้าวเปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สามหมื่นเก้าเด้อ
ครับพวกหัวหางหัวอย่างเราหางง่ายครับ
ครับเด้อ ครับ เปิดราคาที่สามหมื่นเก้าต้องนี่ก็แม่น
แม่นแม่นพี่นั่นแม่สาวน้อย
ครับจักบาทแม่เท้าหน่อย
แม่สาวน้อยเปิดไปหมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยอ่ะ
ครับ
ครับ ไอ้สำหรับควายสามตัวนี้ฝากเบอร์โทรบาทดิ
ศูนย์เก้าแปดครับพี่
ศูนย์เก้าแปด
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าครับผม
ศูนย์เก้าสี่เก้าครับ
ครับผม หอยยงนะโพวิรัมย์
อ่าครับ หอยยงนาโมบุรีรัมย์คือเก่านะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่าครับผมมันมันครับ
ครับผม ครับ